Hidden Shop มาอีกแล้วนะฮะ แล้วมีเหรอ THEGREADT จะไม่จัด ก็ต้องจัดนะฮะ วันนี้เป็น Hidden Shop ที่มีตัวแรก3ตัวแล้วก็มีสุ่มเหรียญนะฮะ เหรียญก็ จะเป็นเหรียญ พวก เหมือนของเก่าที่เคยมีอ่ะ ไอ้พวกบวก8บวก4หมดลบ เอ้ยบวก10ลบ6หมดอะไรเงี้ย ก็ The Great ก็จะจัดนะฮะ นี่ก็เอาตังค่ารถ meeting วันที่5มาเติมเมื่อกี้เลยนะฮะ หมดตูดแล้วนะฮะ meeting วันที่5นี่ก็เดี๋ยวเดินไปนะฮะ เดี๋ยวให้หัวกิวพาเดินนะฮะ ซื้อละป้าบ ซื้อให้หมด อุ้ย หมดแล้ว เฮ้ย ไหนอะ อยู่ไหน ตกใจนะฮะ นึกว่าหาย มาเหรียญแรก บวก10ล้วน อะไรอะ ดูสิ ไหน ดูอิดอะไรของเขาเนี่ย อยู่ไหนวะ ล่างสุดป่ะวะ เฮ้ย เดี๋ยว เจอแล้ว โอ้ยแกรบชิด150กู ได้อะไรวะเนี่ย เอาก็เอา ไป เอาใหม่นะฮะ เหรียญที่2ยังไงวะ ก็ไม่รู้อีกอะรับไปก่อนนะฮะ แล้วก็ไปดูนะฮะ เย็ดเคทำไมมันเจ๊งอย่างงี้ เฮ้อ เอา ยังเหลืออีก2เหรียญ ไป เวรกรรมอันนี้เหมือนมีแล้วแล้วกากด้วย โอ้ my god เฮ้อเลยนะฮะ600ของตัว นั่นไงเด็กบวก4เอามาทำพ่อง ทีนี้ก็เหรียญสุดท้ายนะฮะเอาดีๆลูกดีๆบวก8สักอันก็ยังดี อะไร รับแป๊บ ดู โอ้โห อะไรวะเนี่ย600